โมเดิร์นไนน์ทีวีร่วมกับ บริษัทโซตัสอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด เสนอ รายการต้นไม้ใบหญ้า
ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ดิฉันได้มีโอกาสผ่านมาในย่านพุทธมณฑลสายห้าที่มานะออคิดอีกครั้งหนึ่งณวันนี้เนี่ยเราได้ก้าวไปจากปีที่ผ่านมาโดยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ก็ต้องอยากจะบอกว่าพื้นฐานของทางมานะออร์คิดเนี่ยนะครับ เรามีงานที่ทำอยู่ประจำเลยเนี่ยอยู่สามส่วน ก็คือในส่วนของการพัฒนาสายพันธุ์ ในส่วนของการดูแลการผลิต แล้วก็การตลาด ในเรื่องของ การตลาดเนี่ยนะครับ เรา ทำพราวออคิดแกลเลอรี่เนี่ยจากปีที่แล้ว ปีนี้กระแสตอบรับดีมาก ในเรื่องของการจัดกระเช้า การจัดบูเก้ แล้วก็การจัดเป็นกล้วยไม้กระถางที่เป็นการรวมหมู่ของกล้วยไม้กระถางในดีไซน์ต่างๆเนี่ยปรากฏว่าเป็นที่ยอมรับของลูกค้าที่นำไปใช้ เพราะว่ามันทนกว่าดอกไม้สดทั่วไป อยู่ได้เป็นเดือน
ค่ะ
นะแล้วก็ ด้วยรายละเอียดที่เราใส่ลงไปในเนื้องานที่มันละเอียดมากขึ้นเนี่ย ทำให้มันสวยงาม แล้วก็เป็นที่ยอมรับในการที่จะมอบเป็นของที่ระลึกสร้างความประทับใจ
อืม
มันก็งานมันก็ขยายตัว งานต่อไปที่เรากำลังก้าวเดินเข้าไปนะครับ ก็คือ งานจัดสถานที่
ค่ะ
แต่เป็นการจัดสถานที่โดยการใช้กล้วยไม้ที่จัดเป็นดีไซน์เป็นกระเช้าหรือเป็นกระถางแล้วเนี่ยเอาไปดีไซน์ต่อยอดเป็นการจัดสวน แล้วก็สามารถจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้อยู่ตลอดเวลาตามความเหมาะสมในสถานที่นั้นๆ แล้วใช้เวลาในการเคลื่อนเข้าแล้วก็ย้ายออกเนี่ยอย่างรวดเร็ว ซึ่งลักษณะงานอย่างเงี้ยผมว่าเป็นงานใหม่ในประเทศไทยละ
และณจุดนี้เมื่อเรามีการขยายฐานการตลาดก็กว้างมากขึ้นการให้บริการก็เพิ่มมากขึ้น
ครับ
ตรงนี้เนี่ยคุณมานะทำงานคนเดียวจะไหวไหม
ของเราเนี่ยโชคดีตรงที่ว่าผมเนี่ยมีน้องเป็นสมาชิกในมานะออร์คิดฟาร์ม มีรุ่นลูกที่เริ่มโตขึ้นมานะครับ แต่ก็ยังอยู่ในช่วงที่กำลังเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ทางพราวออคิดแกลเลอรี่ก็ให้ทางน้องสาวผมคุณดีวันเนี่ยนะครับ เป็นผู้จัดการ
มานะออร์คิดและพราวออร์คิดแกลเลอรี่
ครับ
นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งของพัฒนาการของคนในวงการกล้วยไม้ค่ะ
สตาร์เกิลจี สารรองก้นหลุมเพื่อการป้องกันแมลงศัตรูพืช เหมาะกับการใช้กับพืชได้หลายชนิด เพื่อการรักษาพืชให้ปลอดภัย อย่าลืมรองก้นหลุมก่อนปลูกพืชด้วย สตาร์เกิลจี ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากโซตัส โมเดิร์นไนน์ทีวีร่วมกับ